สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการถนอมปุ่มโฮมบนโทรศัพท์ Android นะครับ โดยปกติแล้วโทรศัพท์หลายรุ่นเลยนะครับ ก็คือจะมีปุ่มโฮมให้ใช้โดยเฉพาะของตระกูล Samsung นะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องกดปุ่มโฮมหลายร้อยครั้งแล้วครับ เพราะว่าเวลาที่เราจะ back กลับมาที่หน้าโฮมเราก็ต้องกดปุ่มโฮม เวลาที่เราจะ Unlock ตัวเครื่องเราก็ต้องกดปุ่มโฮมใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้ามันมีวิธีการที่เราจะสามารถลดการกดปุ่มโฮมหรือว่าไม่ต้องกดเลยได้เนี่ยก็จะช่วยถนอมปุ่มตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อให้ปุ่มตัวนี้สามารถอยู่กับเราได้ยาวนานขึ้น นี่พระเอกของเราเลยนะครับ วันนี้ก็คือเราต้องไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนี้มาครับ Button Savior เนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Play Store ครับ ไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมที่ชื่อ Button Savior มานะครับ ตัวนี้ครับ ดาวน์โหลดได้ฟรีครับตัวนี้ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงเครื่องไปนะครับ พอหลังจากติดตั้งโปรแกรมแล้วนะครับ ก็กดเปิดโปรแกรมไปครับ เปิดโปรแกรมไปก็จะมีหน้าให้เพื่อนๆไปทำการ setting 2 อย่างนะครับสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือขั้นที่1นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆลงโปรแกรม Button Savior ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆมากำหนด ตรงหน้าจอล็อกและระบบป้องกันตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ค่าความปลอดภัยอื่นๆนะครับ มาที่ผู้ดูแลอุปกรณ์ครับนี่นะครับ ผู้ดูแลอุปกรณ์นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการ enable ส่วนนี้ครับ enable lock screen ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดฟังก์ชันนี้ จะทำให้ตัวโปรแกรม Button Savior ไม่สามารถใช้ในการล็อกหน้าจอได้นะครับ โอเค ต่อไปส่วนที่2นะครับ แบ็กกลับมานะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาตั้งค่าเพิ่มก็จะอยู่ในส่วนของแบ็กกลับมาที่หน้านี้นะครับ หน้า setting หน้าแรกนะครับ มาที่การช่วยเหลือและเข้าถึงครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาด้านล่างสุดครับ ในส่วนของบริการนะครับ ส่วนของบริการตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาทำการเปิด ตรงนี้ไว้ครับ Button Savior ให้เป็นเปิดนะครับ ตรงนี้ผมกำหนดค่าไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็คือเพื่อนๆให้เพื่อนๆมาทำการเปิดฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ให้เป็นเปิด ตอนนี้เราก็จบขั้นตอนของการเซตตัว Button Savior เบื้องต้นนะครับ อันนี้เวลาเรากดเปิดโปรแกรมมาเนี่ยนะครับตัวโปรแกรมจะโชว์อยู่ทางด้านขวามือครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ทางด้านขวามือ เพื่อนๆจะเห็นปุ่มใสๆนะครับ อยู่ที่หน้าจอนะครับ เราสามารถกดออกมาดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม 5 ปุ่มนะครับ ปุ่มจุดๆ ตรงนี้ก็คือเป็น เมนูนะครับที่เลื่อนไปเป็นหน้าอื่นนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างก็คืออันแรกก็เป็นโทรศัพท์นะครับ สามารถกดโทรศัพท์นะครับ อีกอันหนึ่งถอยกลับตรงนี้ก็คือปุ่ม back นะครับ ปุ่มที่3นะครับเป็น ปุ่มที่ใช้สำหรับ Recent นะครับ เพื่อนๆสามารถกด Recent Button ได้โดยที่ไม่ต้องเอามือไปกดปุ่มที่เครื่องเลยนะครับ โทรศัพท์ Android บางเวอร์ชันนะครับ ก็จะต้องไปคอยกดปุ่ม Home ค้างให้ไหมครับ ถึงจะโชว์เป็น Button Menu ขึ้นมานะครับ ก็ตรง Recent App ตรงนี้ก็สามารถกดจากตรงนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นปุ่ม Home ครับ ปุ่มที่ 4 นะครับ เป็นปุ่ม Home เพื่อนๆสามารถมาที่หน้า Home ได้โดยที่ ไม่ต้องไปกดปุ่ม Home ที่ตัวเครื่องเลยนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ก็คือปุ่มล็อกเครื่อง ปุ่มล็อกเครื่องปรากฏไปหน้าจอก็จะล็อกไปครับ ตรงนี้ในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็จะมี 3 แท็บนะครับ แท็บ General แท็บ Look and Feel นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีธีมให้เพื่อนๆสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆก็ไปปรับตามที่ต้องการเลยครับ แต่โดยเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราใช้ฟังก์ชันแค่พื้นฐาน ก็ไม่ต้องปรับอะไรก็ได้ครับ ก็คือลงโปรแกรมมาแล้วก็ไปเซตค่า 2 ส่วนที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับ ทีนี้เราล็อกหน้าจอได้โดยที่ไม่ต้องไปกดปุ่มใดๆที่ตัวเครื่องแล้วนะครับ ต่อไปถ้าเราจะ unlock หน้าจอนะครับ โทรศัพท์โดยเฉพาะถ้าเป็นยี่ห้อ Samsung เนี่ยจะพิเศษกว่าเพื่อนเขาหน่อยหนึ่ง คือมันไม่มีเซ็นเซอร์ที่ตัวจอครับ เราไม่ระหว่างที่หน้าจอดับอยู่เนี่ย เราไม่สามารถไปทำการเคาะจอ ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ ก็คือเรา จะต้องใช้ตัวเซ็นเซอร์ที่มากับโทรศัพท์ของ Samsung ที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านกล้องหน้านะครับ ก็คือให้ใช้มือเนี่ย ทำการปัดผ่านนะครับ ตัว หน้าจอก็จะติดขึ้นมา แต่ว่าโดยค่าพื้นฐานของเครื่องแล้วเนี่ย ฟังก์ชันนี้จะไม่ถูกเปิดทำงานไว้นะครับ เราจะต้องมา เปิดทำงานฟังก์ชันนี้ก่อนนะครับ ผมจะแนะนำวิธีนะครับ ก็คือให้มาที่นี่ครับ Setting ครับ ให้เพื่อนมาที่ Setting เสร็จแล้ว มาที่ เขียนว่าการช่วยเหลือและเข้าถึงครับ แล้วก็มาที่การมองเห็นครับ อ๋อไม่ใช่ครับ โทษที มาที่ตรงนี้ครับ มาที่การช่วยเหลือและเข้าถึง แล้วก็มาที่นี่ครับ ความคล่องแคล่วและการโต้ตอบครับ มาความคล่องแคล่วและการโต้ตอบนะครับ ก็ให้ไปเปิดใช้ฟังก์ชันนี้ครับ Easy Screen นะครับ เปิดใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เปิดใช้ฟังก์ชัน Easy Screen นะครับ ตอนนี้ตัวหน้าจอก็จะแสดงวิธี การใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า เขาให้ นะครับ เอามือเนี่ยทำการ เลื่อนผ่านตัวเซ็นเซอร์หน้าจอนะครับ อย่างที่ผมบอกเซ็นเซอร์หน้าจอตัวนี้จะอยู่บริเวณด้านกล้องหน้าครับ อยู่ข้างๆลำโพง ของโทรศัพท์ Samsung นะครับ แต่ว่าตัวอุปกรณ์ของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องวางอยู่ในแนวระนาบนั่นคือเช่นวางไว้บนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ถึงจะทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนำโทรศัพท์ใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง ไม่ต้องกลัวครับว่าหน้าจอจะติดขึ้นมานะครับ เพราะว่าไม่ครบตามเงื่อนไขที่ตัว Samsung เขากำหนดไว้ก็คือ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อ ตัวเครื่องถูกวางอยู่ แนวระนาบครับ เพราะนั้นถ้ามันอยู่แนวดิ่งใส่กระเป๋าเสื้อหรือใส่กระเป๋ากางเกงไว้เนี่ยจอไม่ติดเองแน่นอนครับ สบายใจได้ครับ โอเค ตอนนี้ก็จบแล้วครับขั้นตอนเพื่อนๆสามารถล็อกหน้าจอโดยใช้ ตัว Button Savior นะครับ แล้วก็สามารถ Unlock หน้าจอโดยการใช้มือปัดผ่านตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็สามารถ เพิ่มลดเสียงลำโพงได้ด้วยตัว Button Savior เหมือนกันนะครับ หรือว่า เพื่อนๆอาจจะใส่ตัวแอปเพิ่มขึ้นมาด้วย Button Savior ก็ได้ครับ ก็จะเห็นว่าแอปตัว Button Savior เนี่ย จะช่วยให้เพื่อนๆถนอมปุ่มในเครื่องสมาร์ทโฟนได้หลายปุ่มเลยครับ เพราะว่าเราสามารถมากด ผ่านตัว ปุ่มของตัวโปรแกรมโดยที่ไม่ต้องไปกด ตัวปุ่มจริงๆของตัวเครื่องนะครับ ก็ โอเคครับสำหรับทริปนี้ เพื่อนๆครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ช่องของผมนะครับ ก็ขอให้กดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิค Android นะครับ การใช้งานโทรศัพท์ต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ